บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า งานเตรียมการ ขอขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของคุณ ฉันจะเตรียมวัตถุดิบมาแลกเปลี่ยนข้อมูลการติดต่อกัน หอวู่หยุนเฟยรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เขาตัวสั่นขณะที่เขาแลกเปลี่ยนข้อมูลการติดต่อกับทั้งสองคน หลังจากทั้งสามสนทนากันเสร็จก็แยกย้ายกันไป หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกระจกจันวารีวารี สายสัมพันธ์และรากฐานของหอวู่หยุนเฟยก็ร่ำรวย เมื่อเขาต้องการทำอะไรพลังงานที่เขาเข้าถึงได้นั้นน่ากลัวมาก ในไม่ช้าช่างสกัดกระจกจันวารีวารีก็รู้ว่าหอวู่หยุนเฟยต้องการเรือเหาะที่สามารถโบยบินในความว่างเปล่าได้ หอวู่หยุนเฟยเจ้าต้องการผู้ชายคนนั้นเพื่ออะไร เจ้ายังต้องการออกไปต่อสู้กับปีศาจจากต่างดาวอยู่หรือไม่ อย่าคิดเกี่ยวกับมันแม้ว่าสิ่งนั้นจะขัดเกลาได้แต่ต้องใช้วัสดุมากเกินไปและคุณภาพอาจไม่ดี บางคนเยาะเย้ยเขาและบางคนแนะนำเขา พวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ ดับเบิลยู ยุนเฟยจะได้รับสิ่งนั้น ฉันมีการออกแบบที่นี่ฉันได้รับมันในระหว่างการเดินทาง หอวู่หยุนเฟยไม่ได้พูดอะไรกับพวกเขามากนัก เขาหยิบแผ่นหยกที่มีลวดลายเรือเหาะจากมรดกวังเหลืองดาวออกมา ในไม่ช้าโรงกลั่นเหล่านั้นก็หมกมุ่นอยู่กับมัน ไม่เลวเลยลูกคุณยังมีสมบัติล้ำค่าเช่นนี้คุณยังเอามันออกมาและแสดงให้ฉันเห็น เนื่องจากเป็นกรณีนี้ฉันจะปรับแต่งเรือเหาะลำนี้ สอแครม อูน้อยเจ้ารู้ดีถึงความแข็งแกร่งของข้า ให้ฉันสร้างสิ่งนี้ของคุณ สอแครม สอแครมไม่มีคุณมีคุณสมบัติมีหลายสิ่งหลายอย่างในเรือเหาะลำนี้ที่คล้ายกับรูปแบบอาเรที่จักรพรรดิมอบให้ แม้ว่าระดับจะแตกต่างกันมากแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝน ไม่มีใครฝึกได้ด้วยตัวเองขอทำมันด้วยกัน เจิ้งซูช่างฝีมือของอาคารสมบัตินับไม่ถ้วนกล่าว หอวู่หยุนเฟยมีความสุขมากขึ้น ด้วยผู้เชี่ยวชาญมากมายในการกลั่นเรือเหาะลำนี้ แน่นอนว่ามันจะเร็วกว่าที่เขาคิดไว้มาก นอกจากเรือเหาะฉันยังต้องจัดรูปแบบแถวเหล่านี้เพื่อใช้กับเรือเหาะด้วย ฉันสงสัยว่าอาจารย์อาเรคนไหนที่เต็มใจร่วมมือกับฉัน หอวู่หยุนเฟยหยิบแผ่นหยกออกมาอีกแผ่นแล้วมอบให้นายอาเรที่อยู่ข้างหน้าเขา คราวนี้ทุกคนรู้ว่าเขากำลังจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ หอวู่หยุนเฟยแผนการใหญ่ของคุณคืออะไร ฉันมีแผนใหญ่แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ฉันยังคงมีเงินออมจากช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฉันหวังว่ามันจะเป็นรางวัลฉันหวังว่าจะมีคนเต็มใจร่วมมือกับฉัน ศักดิ์ศรีและความเชื่อมโยงของเขาในหมู่ผู้เชี่ยวชาญอาเรนั้นเหนือกว่าผู้กลั่นมาก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนรู้ว่ามรดกของ ดับเบิลยู ยุนเฟยนั้นไม่ธรรมดาและทักษะการจัดเรียงของเขานั้นทรงพลัง อาจารย์หลายคนเริ่มสนใจและเริ่มสื่อสารกัน ดับเบิลยู ยุนเฟยรู้ว่าเขาอาจจะไม่กลับมา ถ้าเขาไม่พบจักรพรรดิเขาอาจจะตายในความว่างเปล่าของจักรวาล ถ้าเขาพบจักรพรรดิและกลายเป็นสาวกของเขาได้สำเร็จ เขาจะต้องใช้เวลานานในการกลับมาอย่างแน่นอน ดังนั้น ดับเบิลยู ยุนเฟยจึงไม่ปิดบังอะไรในระหว่างการแลกเปลี่ยนครั้งต่อไป รูปลักษณ์ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเขาทำให้เจ้านายหลายคนติดดอกติดใจ พวกเขาล้วนมีพรสวรรค์ด้านเทคนิคและมีอารมณ์เดียวกัน ในบรรยากาศเช่นนี้การก่อสร้างเรือเหาะดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ความก้าวหน้าของ ดับเบิลยู ยุนเฟยก็เร็วมากเช่นกัน ผ่านความสัมพันธ์ของเขาเขาเริ่มมองหาสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังปราณทางจิตวิญญาณ พื้นดินทางจิตวิญญาณถูกค้นพบทีละคน เจ้าแห่งทำตามคำแนะนำของเขาและไปที่ดินแดนแห่งจิตวิญญาณทีละแห่งเพื่อดูดซับพลังจิตและเก็บไว้ในร่างกายของเขา เขาไม่สามารถรับทุกสิ่งที่เขาต้องการได้จากที่เดียว ร่างกายของเจ้าแห่งใหญ่เกินไปดังนั้นเขาจึงไปที่ต่างๆเพื่อดูดซับพลังปราณทางจิตวิญญาณ ไม่มีกำแพงใดในโลกที่เจาะไม่ได้ ในไม่ช้าบางคนก็สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของพวกเขา และเมื่อพวกเขากำลังคุยกันอยู่ในตลาดของแปดนิกายแห่งวิถีผู้ชอบธรรม พวกเขาไม่ได้ซ่อนมันไว้ ในไม่ช้าข่าวที่ว่าอัจฉริยะของมนุษย์ ดับเบิลยู ยุนเฟและอัจฉริยะกึ่งมนุษย์เจ้าแห่งกำลังจะร่วมมือกัน โชคดีที่ลี่เทียนชี่ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆดังนั้นเขาจึงไม่ดึงดูดความสนใจใดๆ ผู้เพาะปลูกของไมริแอดฟลาวเวอร์เวิลด์สนใจในเรื่องของพวกเขาเป็นอย่างมาก และหลายคนก็เริ่มคาดเดา บางคนคิดว่าพวกเขาได้ค้นพบซากปรักหักพังและต้องการร่วมมือกันค้นหาสมบัติ บางคนคิดว่าพวกเขาต้องการพยายามต่อสู้กับปีศาจจากต่างดาวที่อยู่นอกแนวป้องกันที่ว่างเปล่าของขั้วโลกใต้ และต้องการให้เรือเหาะพุ่งทะลุทะลวงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรแบบใดก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมาย บางคนเชื่อในการเก็งกำไรครั้งแรกและต้องการหยิบหย่อนดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มติดตามพวกเขาโดยหวังว่าจะได้รับส่วนแบ่งของของที่ริบได้ในอนาคต บางคนคาดเดาว่าพวกเขากำลังไปยังอาณาจักรภายนอกและพวกเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าหัวเราะ และบรรดาผู้ใจดีกับพวกเขามาให้คำแนะนำแก่พวกเขา ดับเบิลยู ยุนเฟยิ้มและไล่คนเหล่านี้ ส่วนบรรดาผู้ที่ติดตามพระองค์พระองค์ไม่ทรงรบกวนพวกเขา ไม่ว่าในกรณีใดมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเหล่านี้จะตามเขาไปในอวกาศ เมื่อเวลาผ่านไปแผนการของพวกเขาก็ดำเนินไปอย่างมีระเบียบ มีเพียงไม่กี่คนที่ฝึกฝนอย่างจริงจังและเพิ่มความแข็งแกร่ง การออกอากาศทางไกลของเย่ชางจากอวกาศยังคงดำเนินต่อไป หลายคนใน Myriad Flower World รู้สึกแบบเดียวกันและประสบความสำเร็จทั้งเล็กและใหญ่ ประการแรกคือปรมาจารย์ยุนไซของ Myriad Sword Sect ที่มีจิตวิญญาณแห่งดาบอีกคนหนึ่ง เรื่องนี้ทำให้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ในโลกดอกไม้นับไม่ถ้วน ท้ายที่สุดแล้วจิตวิญญาณแห่งดาบเป็นก้าวสำคัญสำหรับผู้ฝึกฝนดาบในวิถีแห่งดาบ ผู้ฝึกฝนดาบที่เข้าใจอาณาจักรนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในวิถีแห่งดาบ จากนั้นผู้คนของแปดนิกายก็บุกเข้าไปทีละคน ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่สร้างความก้าวหน้า ผู้คนจำนวนมากจากกลุ่มเล็กๆก็บุกเข้ามาเช่นกัน เผ่าพันธุ์อสูรและเผ่าพันธุ์กึ่งมนุษย์ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเช่นกัน ด้านหนึ่งผู้คนต่างประหลาดใจที่จักรพรรดิทรงมีอานุภาพเพียงใด ในทางกลับกันพวกเขาตกใจที่รากฐานของผู้เชี่ยวชาญนั้นลึกซึ้งเพียงใด ท้ายที่สุดมีคนจำนวนมากที่เฝ้าดูหินเงาพวกที่บุกทะลวงเป็นทหารผ่านศึกแต่ละคนนั้นมีรากฐานที่ลึกล้ำ สิ่งนี้ทำให้โลกดอกไม้นับไม่ถ้วนแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวความร่วมมือระหว่างผู้ฝึกตนปีศาจและกึ่งมนุษย์และแปดนิกายแห่งวิถีผู้ชอบธรรมได้มาถึงขั้นต่อไป ผู้ฝึกฝนปีศาจและปีศาจเริ่มร่วมมือกันปกป้องหลุมขั้วโลกใต้ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาทั้งสามมั่นใจในเย่ฉางมากขึ้นและพวกเขาก็ตั้งตารอขั้นตอนต่อไป มันทำให้ลี่เทียนชี่เป็นกังวลอย่างมาก เขาพบว่ามีคำว่าทาสติดอยู่ที่หน้าผากของเขาบังคับให้ซุนหาวผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นทางมารต้องออกจากความสันโดษ เกิดปรากฏการณ์ประหลาดนอกห้องลับของเขาแล้ว เมื่อเขาทะลวงผ่านเข้าไปได้เขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญสามอาณาจักรชั้นสูง หลังจากได้ลิ้มรสผลประโยชน์แล้ว เขาจะไม่ยอมให้หลี่เทียนซีหนีไปแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นต่อให้ตายฉันก็จะไม่ปล่อยให้เขามีความปรารถนาของเขา ดวงตาของลี่เทียนชี่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความบ้าคลั่ง ไม่เป็นไรพี่หลี่ฉันมีความสัมพันธ์บางอย่างในนิกายของเส้นทางที่ชอบธรรม เมื่อถึงเวลาเจ้าสามารถไปที่กระจกเงาจันทร์บนสวรรค์เพื่อซ่อนตัวได้ หอวู่หยุนเฟยปลอบโยนเขา ทั้งแปดนิกายแห่งวิถีแห่งธรรมจะทำให้พลังอันยิ่งใหญ่นี้ขุ่นเคืองแก่เจ้าหรือไม่ ลี่เทียนชี่ไม่เชื่อและเจ้าแหงก็สงสัยเช่นกัน เมื่อเผชิญกับข้อสงสัยของพวกเขา หอวู่หยุนเฟยอธิบายอย่างจริงจังว่า ครั้งหนึ่งข้าเคยได้รับการยกย่องจากจักรพรรดิ ฉันเป็นคนเดียวที่ได้รับการยกย่องจากจักรพรรดิ ฉันทิ้งความประทับใจให้จักรพรรดิ ด้วยเหตุนี้ผู้คนในเส้นทางแห่งธรรมจึงไม่ยอมให้เกิดอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นกับฉันดังนั้นซุนหาวจะต้องถูกหยุดอย่างแน่นอน ทั้งสองไม่ทราบว่าสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน พวกเขาประทับใจ ดับเบิลยู ยุนเฟมากยิ่งขึ้น มีคนมากมายในกระจกจันวารีวารี แต่เขาเป็นคนเดียวที่ได้รับการยกย่อง เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาภูมิใจแล้ว บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก การสอบถามของเหอหอยู่ ในไม่ช้าผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็พบว่า ดับเบิลยู ยุนเฟและเจ้าแห่งกำลังเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ข่าวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลกนับไม่ถ้วนดอกไม้โลก คนแรกที่ตอบสนองคือแปดนิกายของเส้นทางที่ชอบธรรม ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์อาเร่เซกหรือผู้คนใน Heavenly Water Moon Mirror พวกเขาเฝ้าดู ดับเบิลยู ยุนเฟมาเป็นเวลานาน ท้ายที่สุดในฐานะปรมาจารย์ด้านอาเรเขาเป็นคนที่พิเศษและสะดุดตา มีคนมากมายที่มีความคิดเช่นนั้น ในไม่ช้าดาวอิสพียูก็เริ่มติดต่อกับ ดับเบิลยู ยุนเฟ หอวู่หยุนเฟยคุณกำลังปรับแต่งเรือเหาะและตั้งขบวน ไม่ว่าฉันจะมองอย่างไรฉันรู้สึกว่าคุณกำลังวางแผนที่จะจากโลกนี้ไปชั่วขณะหนึ่ง คุณบอกจุดประสงค์ของคุณได้ไหม ดับเบิลยู ยุนเฟยไม่ได้คาดหวังว่าดาวอิสพียูจะมาสอบถามเกี่ยวกับจุดประสงค์ของเขาภายนอก ผู้อาวุโสฉันอยากออกไปดูจริงๆ ฉันต้องการตรวจสอบความคิดของฉัน ขอข้อมูลหน่อยไม่ได้เหรอ มีคนจำนวนมากเฝ้าดูคุณอยู่ในขณะนี้ เรายังสามารถเตรียมการบางอย่างได้ มรดกของฉันทำให้ฉันสามารถไปยังอาณาจักรชั้นนอกได้ ฉันต้องการตรวจสอบและไปเดินเล่นในดินแดนภายนอก มรดกของคุณ ฉันแน่ใจว่าปรมาจารย์อาเรทุกคนเข้าใจมานานแล้วว่าความแข็งแกร่งของฉันมาจากมรดกที่แปลกประหลาด ฉันไม่รู้ว่ามรดกโบราณนี้มาจากไหน แต่มีวิธีการบางอย่างที่จะเดินทางไปยังอาณาจักรภายนอก ฉันยังไม่ได้ตรวจสอบเลย คุณหมายความว่าคุณกำลังทำการทดลองตอนนี้ ใช่ แม้ว่าตอนนี้ฉันจะเป็นปรมาจารย์ด้านอาเรแล้ว แต่ฉันไม่อยากหยุดอยู่แค่นี้โลกที่กว้างใหญ่ภายนอกเป็นที่ที่ฉันอยู่ หอวู่หยุนเฟยถอนหายใจหลังจากพูดความจริงเพียงครึ่งเดียว เขาจำจักรพรรดินิรนามได้ เหมือนกับจักรพรรดินิรนามเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งแต่เขาสามารถส่งผลกระทบต่อเราที่นี่ ฉันต้องการทำเช่นเดียวกันฉันจะเริ่มออกอากาศครั้งแรกจากอาณาจักรภายนอก ดาวอิสพียูตะลึงเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขาคิดอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านี้ทุกนิกายทำงานอย่างหนักเพื่อผูกมิตรกับจักรพรรดินิรนามโดยหวังว่าจะได้รับการอนุมัติจากพระองค์ ตอนนี้มีคนอยู่ในไมริแอดฟลาวเวอร์เวิลด์แล้วที่พยายามจะจากไปถ้าหอวู่หยุนเฟยทำสำเร็จจริงคงจะดีไม่น้อยหากนิกายอาณาเขตลึกลับสามารถใช้พวกเขาเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ได้ หากเป็นกรณีนี้บุคคลที่ติดต่อกับจักรพรรดิเป็นคนแรกอาจเป็นนิกายของพวกเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ดวงตาของดาวอิสพียูก็สว่างขึ้น ฉันรู้สึกว่าเรื่องของคุณมีแนวโน้มมาก และเราต้องการความสามารถในการดำเนินการนอกขอบเขตด้วย แล้วเรื่องนี้ฉันจะไม่ถามถึงแรงจูงใจอื่นๆของคุณฉันหวังว่า Dark Array Sect ของฉันสามารถเข้าร่วมในการทดลองนี้ได้ ฉันต้องได้รับผลลัพธ์ หอวู่หยุนเฟยตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้ หากพวกเขาสามารถร่วมมือกับหนึ่งในแปดนิกายแห่งเส้นทางแห่งธรรม นั่นคือ Dark Array Sect และได้รับเงินทุนมหาศาลจากฝ่ายหลัง ความเร็วในการสำเร็จของพวกเขาจะเร็วขึ้นอย่างแน่นอน ในที่สุดทั้งสามก็จากไปตราบใดที่พวกเขาทิ้งวิธีการก่อสร้างเรือเหาะของอาณาจักรชั้นนอกและการออกแบบอาเรไว้เบื้องหลัง พวกเขาก็สมควรได้รับเงินทุนสนับสนุน นั่นคือความคิดก่อนหน้านี้ของเราคือการใช้การจัดเก็บพลังงานจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของเจ้าแห่งเป็นแหล่งพลังงานสำรองหากคุณต้องการใช้คุณอาจต้องคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาพลังงาน โอ้เด็กน้อยเจ้าคิดไปไกลแล้วพวกนายยังไม่ได้ทำการทดลองใดๆในบริเวณใกล้เคียงก่อนที่จะคิดที่จะเดินทางไกล ดาวอิสพียูยิ้มและยกย่องพวกเขาแล้วรีบกลับไปนิกาย ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เลื่อนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดินิรนาม และตอนนี้เนื่องจากน้ำตกวัตถุศักดิ์สิทธิ์กระจกเงาจันวารีและจักรพรรดินิรนามเป็นกองกำลังที่พวกเขาคุ้นเคยมากที่สุด หากนิกายดาร์กอาเร่ของพวกเขาสามารถพัฒนาเรือบินระยะไกลและไปยังอีกโลกหนึ่งได้โดยตรง พวกเขาจะเหนือกว่ากระจกจันวารีวารี นิกายดาร์กอาเร่รีบแจ้งหัวหน้านิกายข้ามีเรื่องจะปรึกษา ในไม่ช้าดาวอิสพียูกลับไปที่นิกาย พี่เหออยู่ฉันสงสัยว่าทำไมคุณมาที่นี่เร็วจัง หัวหน้านิกายคุณควรรู้ว่าหอวู่หยุนเฟยเด็กคนนั้นต้องการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณแบบใช้มือถือสำหรับการเดินทางในอวกาศ เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของซือหมาเล่ยอก็สว่างขึ้นในทันใด ในฐานะที่เป็นนิกายอาเรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกดอกไม้นับไม่ถ้วน นิกายโปรไฟล์อาเรเซ็กมีความอ่อนไหวตามธรรมชาติในด้านนี้ พี่ชายอธิบายสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ใช่ผู้อาวุโส ไปและสื่อสารกับเด็กคนนั้น ดับเบิลยู ยุนเฟและถามเขาเกี่ยวกับเป้าหมายปัจจุบันของเขา เขาบอกว่าเขาต้องการปรับแต่งสมบัติเวทมนต์สำหรับการเดินทางในขอบเขตนอก และทำการทดลองระยะสั้นก่อน ผู้ชายคนนั้นได้วิธีการปรับแต่งสมบัติเวทมนต์มาจากไหน เขาออกแบบและค้นคว้าด้วยตัวเองเหรอ ฉันยังสงสัยอยู่บ้างฉันเลยถามเขาหอวู่หยุนเฟยกล่าวว่ามันเป็นบันทึกมรดกพิเศษที่เขาได้รับ มันเป็นไปได้มากในตอนนี้ที่คุณพูดถึงมัน เห็นได้ชัดว่าวิธีการปลูกฝังของเด็กนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนในโลกดอกไม้นับไม่ถ้วนควรรู้ แท้จริงแล้ว มีผู้เชี่ยวชาญมากมายในนิกายโปรไฟล์อาเรเซของเราแต่จริงๆแล้วมีคนหนุ่มสาวจำนวนไม่มากที่สามารถเปรียบเทียบเขาได้ เมื่อเห็นว่าพวกเขาค่อนข้างนอกเรื่อง สือมาเล่ยอจึงชี้ให้ดาวอิสพียูอธิบายแผนของ ดับเบิลยู ยุนเฟต่อไป เด็กคนนั้นไม่ธรรมดาแม้ว่าเขาเพิ่งเริ่มวางแผนและกำลังเดินทางระยะสั้นแต่เขาได้วางแผนการเดินทางระยะไกลไว้แล้วโอ้เขามีปัญหาอะไรในตอนนี้หรือมีแผนอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่ามีสองหนึ่งคือการไปที่สนามรบปีศาจสวรรค์ชั้นนอกและกลับมาหลังจากรอบหนึ่งอีกอย่างคือการให้เจ้าแห่งดูดซับพลังปราณทางจิตวิญญาณเป็นแหล่งพลังงานในอนาคตตอนนี้เจ้าแห่งดูดซับพลังงานแล้วไม่ใช่หรือเขาต้องการไปตอนนี้หรือไม่หรือเขากำลังเตรียมการเร็วเกินไปเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไปได้ไกลด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันพวกเขาจะไปไหนได้หลังการสนทนาสือหมาเล่ยอดูเหมือนจะครุ่นคิดอย่างจริงจังจากนั้นฉากก็เงียบลง เป้าหมายของเราง่ายมากเราต้องการวิธีการตีขึ้นรูปของเรือบินระยะไกลของเขาแต่เราไม่สามารถพึ่งพาตนเองเพื่อสร้างมันขึ้นมาได้ท้ายที่สุดเราไม่มีช่างตีเหล็กที่ดีดังนั้นพันธมิตรของช่างตีเหล็กจึงต้องถูกดึงเข้ามาท้ายที่สุดพวกเขาเป็นพันธมิตรและไม่ใช่นิกายที่แข็งแกร่งดังนั้นพวกเขาจะปล่อยข่าวออกไปอย่างแน่นอนดังนั้นแผนที่คุณต้องการผูกขาดก่อนหน้านี้จะไม่ได้ผลอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินการวิเคราะห์ของซิมาเลนักดาวอิสพียูก็มั่นใจอย่างสมบูรณ์ หัวหน้านิกายโปรดชี้แนะซือหมาเล่ยอพยักหน้าในกรณีนี้เราจะรวมกองกำลังกับแปดนิกายตามปกติแต่เราต้องควบคุมท้ายที่สุดไม่มีใครสามารถตั้งค่ารูปแบบอาเรได้นอกจากเราพวกเขาไม่สามารถคิดถึงเราได้อย่างแน่นอนและพันธมิตรของช่างตีเหล็กมีความสำคัญพอๆกับพวกเราแต่ความแข็งแกร่งและความแข็งแกร่งทางการเงินของพวกมันไม่สามารถเทียบได้กับพวกเราเพื่อที่จะได้ชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเราต้องดึงกำลังที่มีเกียรติอันดับสองมาไว้ข้างเราเหอหยูพูดกับเด็กคนนั้นต่อหอวู่หยุนเฟยและหารือในรายละเอียดฉันจะไปคุยกับผู้ชายคนนั้นฟูเซียวเชียนเมื่อการสนทนาสิ้นสุดลงประสิทธิภาพของนิกายฟอร์เมชั่นดาวเซ็กที่เต็มกำลังก็น่าประหลาดใจ ในไม่ช้าพวกเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวทรัพยากรนับไม่ถ้วนเริ่มรวบรวมเข้าหา ดับเบิลยู ยุนเฟยผ่านดาวอิสพียู บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแผนพร้อมแล้วภายใต้การดำเนินงานขนาดใหญ่ของอาเร่ผาเซ็กไม่มีอะไรสามารถปกปิดได้ ในไม่ช้าทุกฝ่ายใหญ่ก็รู้แผนของหอวู่หยุนเฟย แน่นอนว่ามันเป็นแผนที่ถูกปกปิดไว้เจ้าแหงเองเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของเผ่าปีศาจต้นคานาอันยักษ์ซึ่งพัฒนาได้สำเร็จหลังจากรอดชีวิตจากภัยพิบัติทุกประเภทมีศักยภาพที่นับไม่ถ้วน นอกจากนี้โดยพื้นฐานแล้วเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดกำลังซ่อนตัวอยู่ในขณะนี้ดังนั้นพวกเขาจึงรวมเป็นหนึ่งมากกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวม ดังนั้นเจ้าแหงจึงได้รับการเรียกจากกลุ่มอย่างรวดเร็ว เจ้าแหงฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังทำงานกับมนุษย์อสูรพยัคฆ์สายฟ้าขาวเลกวงผู้เชี่ยวชาญของเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดถามเจ้าแหง ในฐานะผู้เชี่ยวชาญระดับสูงเลกวงเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งของเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดในไมริแอดฟลาวเวอร์เวิลด์ เป็นเพราะกลุ่มคนแก่อย่างเขาตรงที่เผ่าพันธุ์กึ่งมนุษย์มีสภาพแวดล้อมการฝึกฝนที่สงบสุข ใช่ผู้อาวุโสแผนของหอวู่หยุนเฟยนั้นน่าสนใจมากและฉันยังมีไพ่ยิปซีที่เพียงพอสำหรับฉันที่จะเริ่มต้นใหม่ดูเหมือนเจ้าจะเข้าใจถึงอันตรายขององค์การร่วมมือกับมนุษย์งั้นหรือคุณได้ซ่อนไพ่เด็ดของคุณแล้วแต่สิ่งที่เรียกว่าการเดินทางในอวกาศนั้นคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่เจ้าแหงรู้ว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่ธรรมดาแต่ความฉลาดของเขายังพิเศษอีกด้วย ตอนนี้เขาทำตัวก้าวร้าวเกินไปถ้าเขาไม่สามารถให้เหตุผลที่ถูกต้องได้เขาก็คงไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงครั้งใหญ่และเสี่ยงชีวิต อย่างไรก็ตามถ้าเขาพูดมากเกินไปก็อาจทำให้เผ่าอสูรต้องการยึดเอาเองทั้งหมดหรือเข้าแทรกแซงด้วยกำลัง และเพื่อบอกความจริงมันยิ่งเป็นไปไม่ได้ก่อนอื่นไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จนั่นคงจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรอย่างไม่ต้องสงสัย ประการที่สองพวกปีศาจไม่ต้องการเสียสิทธิผู้ที่มีศักยภาพสูงคนนี้ไป ถ้าเขาไปต่างโลกไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตามเขาคงใช้เวลานานกว่าจะกลับมา หัวใจของเขามีชีวิตชีวาและเขาก็คิดหาเหตุผลที่ดีได้อย่างรวดเร็ว หอวู่หยุนเฟยมีมรดกพิเศษดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับมรดกที่ใดที่หนึ่งนอกจักรวาลถ้าเราสามารถร่วมมือกับเขาได้สำเร็จเราก็จะได้รับมรดกนั้นเราทั้งคู่สามารถแบ่งปันได้เมื่อเทียบกับคุณผู้เฒ่าคุณได้เห็นแล้วว่าหนึ่งในความสามารถพิเศษของ ดับเบิลยู ยุนเฟยก็คือเขาสามารถสร้างอาเรบนร่างกายของเขาเองได้ ด้วยร่างกายหลักขนาดใหญ่ของฉัน ตราบใดที่ฉันสามารถตั้งค่าอาเรบนร่างกายของฉันเอง พลังการต่อสู้ของฉันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ดวงตาของเลกวงกระชับขึ้น เขาคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับข้อมูลที่เขาได้รวบรวมมา หอวู่หยุนเฟยนั้นแข็งแกร่งจริงๆและมรดกของเขานั้นพิเศษในกรณีนี้เขาเข้ากับคุณได้มาก ดังนั้นหลังจากที่คุณร่วมมือกับเขาแล้ว เขาจะส่งต่อมรดกปัจจุบันของเขาให้กับคุณ เมื่อพิจารณาถึงพลังงานที่คุณกำลังสะสมอยู่ นั่นหมายความว่าปลายทางจะอยู่ไกลมากไหม เมื่อเจ้าแหงได้ยินคำถามเหล่านี้เขารู้ว่าเขาไม่สามารถเปิดเผยจุดหมายปลายทางได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถปรากฏตัวราวกับว่าเขาไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจ้าแฮง ลี่เทียนชี่และ ดับเบิลยู ยุนเฟได้ติดต่อกันในเวลาเดียวกัน เรื่องของลี่เทียนชี่จะถูกคนอื่นเปิดเผยอย่างแน่นอน เขาต้องปรากฏตัวราวกับว่าเขาไม่แน่ใจในเป้าหมาย แต่เขารู้ระยะทางโดยประมาณ มิฉะนั้นความจริงที่ว่าพวกเขาต้องการลี่เทียนชี่ในการคำนวณเป้าหมายเฉพาะอาจถูกเปิดเผย เราทราบที่ตั้งโดยทั่วไปและเรามีแผนสำหรับการย้ายครั้งต่อไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบ ดีมาก ผู้คนจากแปดนิกายแห่งวิถีทางชอบธรรมก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้เช่นกัน แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเผ่าพันธุ์มนุษย์จะธรรมดา แต่ผู้คนจากแปดนิกายแห่งวิถีผู้ชอบธรรมยังคงเชื่อถือได้ เจ้าแห่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าเลกวงซึ่งเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์กึ่งมนุษย์จะยกย่องแปดนิกายแห่งเส้นทางที่ชอบธรรม เผ่าพันธุ์กึ่งมนุษย์ของเราจะยืนหยัดเพื่อคุณ อย่าให้ผลประโยชน์ทั้งหมดแก่เผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆเมื่อถึงเวลา เจ้าแห่งประทับใจและเขาก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อยกับการหลอกลวงของเขา แต่เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำนั้นคุ้มค่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยเผ่าพันธุ์กึ่งมนุษย์ของเราจะมีวิธีปรับแต่งเรือเหาะได้ ผู้เฒ่าซึ่งฉันรู้เรื่องนี้แล้วอย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่คนในเผ่าปีศาจของเราที่เชี่ยวชาญในการปรับแต่งอาวุธและอาเรท้ายที่สุดพวกเราส่วนใหญ่เป็นเด็กเหลือขอ เลกวงโบกมือและโบกมือให้เจ้าแหงออกไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการกระทำของเจ้าแหงจะได้รับการคุ้มครองและปกป้องโดยกลุ่มปีศาจ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ยุนเฟหรือเจ้าแหงทั้งสองฝ่ายได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบ ในช่วงเวลานี้คนเดียวที่อยู่ในสภาพไม่แน่นอนคือลี่เทียนชี่ เขาแตกต่างจาก ดับเบิลยู ยุนเฟและเจ้าแหง ความสามารถทั้งสองของพวกเขามีประโยชน์มากทั้งก่อนและหลังออกเดินทาง อย่างไรก็ตามลี่เทียนชี่มีประโยชน์ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทาง เมื่อเขาอนุมานพิกัดที่แท้จริงแล้ว บทบาทของเขาจะซ้ำซ้อน เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะถูกพรากไปได้หรือไม่หลังจากที่เขาใช้พลังชีวิตของเขาไป ในฐานะผู้บ่มเพาะมารเขาไม่ไว้วางใจมนุษย์โดยธรรมชาติ เนื่องจากเขามีกลุ่มคนของเขาหรือผู้คนจากแปดนิกายแห่งเส้นทางที่ชอบธรรมตามเขา จึงไม่ง่ายที่ ดับเบิลยู ยุนเฟและคนอื่นๆจะติดต่อกับลี่เทียนชี่ อย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู ยุนเฟยังคงเห็นว่าลี่เทียนชี่กังวล ดังนั้นเขาจึงมีเวลาจะบอกความคิดของเขาให้หลี่เทียนชี่ พี่หลี่หลังจากที่คุณได้รับพิกัดแล้วคุณไม่ต้องบอกจุดหมายปลายทางของคุณโดยตรง ให้แยกเส้นทางและบอกตำแหน่งให้เราทราบทีละขั้นตอน ลี่เทียนชี่รู้สึกโล่งใจหลังจากได้รับข่าว หอวู่หยุนเฟยสามารถริเริ่มทำตามคำขอนี้ได้ ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ต้องการฝ่าฝืนข้อตกลงจริงๆ เจ้าแหงยังเพิ่มคำแนะนำ เพราะพี่หลี่คุณจะต้องใช้พลังชีวิตจำนวนมาก ดังนั้นเมื่อเราขอทรัพยากรเราสามารถขอสมบัติหายากเพื่อเติมพลังชีวิตของคุณเล็กน้อย นอกจากนี้ฉันขอแนะนำว่าอย่าสรุปความลับของสวรรค์ตั้งแต่เริ่มต้น เราจะพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่เราออกจากอาณาจักรภายนอกแล้ว ลี่เทียนชี่รู้ว่านี่เป็นเพราะเขากังวลว่าเขาจะใช้พลังชีวิตมากเกินไปและส่งผลต่อการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเขา ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้ท่ามกลางการสนทนาของพวกเขา ในวันนี้ภายใต้สายตาของทุกคนเจ้าแฮงและ ดับเบิลยู ยุนเฟมาถึงขั้วโลกใต้ ลี่เทียนชี่ซึ่งซ่อนตัวอยู่ตลอดทางมาถึงแนวป้องกันก่อนเวลา ภายใต้การดูแลของแปดนิกายทางธรรม หอวู่หยุนเฟยนำเรือบินรูปกระสวยออกมาแล้วปล่อยให้ลอย ไม่นานทั้งสองคนก็พร้อม หอวู่หยุนเฟยเคลื่อนไหวอย่างไม่คาดคิดและโยนหยกสองแผ่นออกมา หนึ่งมอบให้กับแปดนิกายแห่งวิถีแห่งธรรมและอีกอันหนึ่งให้แก่เผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาด หอวู่หยุนเฟยเจ้ากำลังทำอะไรซีมาเล่ยอตรวจสอบเนื้อหาและพบว่ามันเป็นวิธีการกลั่นเรือเหาะที่สมบูรณ์และรูปแบบการเรียงแถว เธอถามด้วยความสงสัย อันที่จริงเด็กน้อยฉันรู้ว่าคุณกำลังซ่อนอะไรอยู่ แต่ในไม่ช้าคุณจะรู้ว่าเราจะเคลื่อนไหวอย่างไร ตอนนี้โปรดให้ความสนใจกับการทดลองของเราด้วย หลังจากพูดจบหอวู่หยุนเฟยก็โบกมือให้ฝูงชน ลี่เทียนชี่เดินผ่านฝูงชน ทั้งสามคนรวมตัวกันและขึ้นเรือเหาะ พวกกึ่งมนุษย์และผู้คนจากแปดนิกายแห่งวิถีผู้ชอบธรรมมองดูกันและกันและไม่ได้หยุดพวกเขา ตามการคำนวณของพวกเขาไม่มีผลใดๆเกิดขึ้น บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ออกจากโลกดอกไม้นับไม่ถ้วน เมื่อพวกเขาเห็นลี่เทียนชี่หลายคนเริ่มคาดเดา พวกเขาสงสัยว่า ดับเบิลยู ยุนเฟและคนอื่นๆรู้ที่ตั้งของมรดกแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การทดลองเท่านั้น พวกเขามีแผนที่เป็นไปได้ในการค้นหามรดกอยู่แล้ว เดอะไรตูสผาดและเผ่าปีศาจไม่ได้หยุดพวกเขา หลังจากการปรับแต่งพวกเขารู้ว่าเรือที่บินได้นั้นมีความสามารถในการแล่นเรือ เมื่อพิจารณาจากเจ้าแหงแล้วการแล่นเรือเป็นระยะทางไกลก็เพียงพอแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะไปค้นหามรดกมันก็สมเหตุสมผลแล้วที่พวกเขาจะออกเดินทางตอนนี้ ลี่เทียนชี่ต้องออกเดินทางเพื่อยืนยันที่ตั้งหลัก ทุกคนมองดูขณะที่เรือเหาะเริ่มเคลื่อนตัว เปลวไฟที่สวยงามดึงส่วนโค้งบนท้องฟ้า ผู้ปลูกฝังหลายคนเฝ้าดู บางคนต้องการบินด้วยแต่พบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะตามความเร็วของเรือที่บินได้ ในขณะเดียวกันผู้คนในวิถีแห่งธรรมกำลังรอการกลับมาของพวกเขา เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะได้รับมรดกและได้รับรางวัล ยิ่งไปกว่านั้นหากการทดลองสำเร็จจะเป็นการดีอย่างมากหากพวกเขาสามารถสร้างสะพานให้จักรพรรดิเสด็จมาที่โลกดอกไม้มากมายในอนาคต ท้ายที่สุดเมื่อเทคนิคการก่อตัวและการปรับแต่งทะลุผ่านโลกดอกไม้อันมากมายจะสามารถซ่อมแซม World Barrier ได้ ในเวลานั้นถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องใช้เรือเหาะเพื่อโจมตีอาณาจักรชั้นนอกของอาณาจักรปีศาจสวรรค์ ขณะที่เรือเหาะกำลังจะบินออกจากหลุมขั้วโลกใต้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เจ้าแหงปรากฏตัวที่ขอบของเรือเหาะและโยนลูกบอลแสงสองลูกอย่างรวดเร็ว คนหนึ่งบินไปทางเลกวงในขณะที่อีกคนหนึ่งมุ่งตรงไปหายุนนานอาจารย์ของไมริแอดซอสเซ็ก ในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของทั้งสองกลุ่มใหญ่ พวกเขาจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น เมื่อเห็นหยกหลุดร่วงก็ตกใจ อันที่จริงมันเป็นส่วนมรดกของวังเยลโล่ดาว มันเป็นแก่นแท้ที่ ดับเบิลยู ยุนเฟได้เลือกไว้ เขากังวลว่าหลังจากที่เขาจากไปเขาจะขาดเทคนิคการก่อตัวของวังเต๋าเหลือง และการก่อตัวของโมฆะขั้วใต้จะไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามเขากำลังจะไปที่แดนมนุษย์สวรรค์เพื่อค้นหาจักรพรรดิเพื่อเรียนรู้มรดกที่ทรงพลังมากขึ้น ดังนั้นเทคนิคการเพาะปลูกของเยลโล่ดาวพาเลซจึงไม่มีความสำคัญอีกต่อไป แม้ว่าแผนของหอวู่หยุนเฟยจะมีรายละเอียดมากและเขามั่นใจมาก แต่ถนนข้างหน้าก็ยังเต็มไปด้วยอันตราย ก่อนที่พวกเขาจากไปมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องทำหน้าที่ของพวกเขาเพื่อโลกดอกไม้อันมากมาย ลี่เทียนชี่และเจ้าแหงไม่ได้คัดค้านเรื่องนี้ ท้ายที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นใครพวกเขาก็สามารถได้รับมรดกนี้โดยตรง หากพวกเขาไปต่างโลกทุกคนก็จะมีโอกาสเป็นศิษย์ของจักรพรรดิ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคของตัวเอง บูม คลื่นกระแทกอันทรงพลังแผ่กระจายออกไป เรือเหาะบินออกจากขั้วโลกใต้ด้วยความเร็วที่เกินจินตนาการของทุกคน อสูรสวรรค์ชั้นนอกที่ได้ค้นพบสถานการณ์ภายนอกแล้วได้จัดให้มีการลาดตระเวนเพื่อจับตาดูสถานการณ์ เมื่อเรือเหาะโผล่ออกมา ผู้เชี่ยวชาญก็เข้ามาสกัดกั้นทันที คนข้างล่างหรี่ตาลง พวกเขาออกไปไม่ได้ เมื่อพวกเขาออกไปผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของอสูรสวรรค์ชั้นนอกจะสกัดกั้นพวกเขาทันที ภายนอกผู้เชี่ยวชาญของไมริแอดฟลาวเวอร์เวิลด์ไม่ได้มีความได้เปรียบ พวกเขาอาศัยแนวรับระดับสูงสุดที่ตั้งโดยโมฆะขั้วโลกใต้ ตอนนี้หอวู่หยุนเฟยและคนอื่นๆได้ออกเดินทางแล้วอาจกล่าวได้ว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่มีใครบางคนจากโลกดอกไม้อันมากมายได้ไปยังแดนนอก ฉันหวังว่าจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น ฉันไม่ต้องการเสียวัสดุจำนวนมาก ซือหมาเล่ยอแอบกังวล หากการทดลองล้มเหลวหมายความว่าพวกเขาจะโจมตีอาณาจักรอสูรสวรรค์ชั้นนอกในอนาคตไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดินิรนามในอนาคต สำหรับชีวิตของสามคนนั้นพวกเขาไม่ได้กังวลมากนัก แม้ว่าพวกเขาจะออกไปไม่ได้แต่พวกเขาก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้ ในระยะนี้จะไม่เป็นปัญหาสำหรับหอวู่หยุนเฟยและคนอื่นๆที่จะถอยกลับไปยังโลกดอกไม้อันมากมาย ผู้เชี่ยวชาญในโลกดอกไม้นับไม่ถ้วนสามารถป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้าใกล้ได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามนี่เป็นการทดลองและพวกเขาจะไม่ดำเนินการใดๆเว้นแต่จะเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด ปัง ขณะที่ทุกคนให้ความสนใจรูปแบบอาเรก็ปรากฏขึ้นบนเรือเหาะ รูปแบบอาเรที่หนาแน่นซึ่งครอบคลุมทั้งตัวของเรือได้สว่างขึ้นและรูปแบบอาเรอันทรงพลังก็เปิดใช้งาน ซิมาเลไม่รู้จักรูปแบบอาเรนี้ เด็กคนนั้นยังมีบางอย่างติดตัวอยู่ เขากำแผ่นหยกที่เขาเพิ่งมอบให้โดยรู้ว่าทุกอย่างอยู่ที่นั่นพร้อมคำตอบ รูปแบบอาเรถูกเปิดใช้งานและเรือเหาะก็เร่งความเร็วในทันที ความเร็วนั้นเกินความเร็วของผู้เชี่ยวชาญสามอาณาจักรบนทั่วไป ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ที่ซึ่งปีศาจสวรรค์ในอาณาจักรชั้นนอกถูกจับโดยไม่ทันตั้งตัว พวกเขาประสบความสำเร็จในการออกจากวงล้อมและหายตัวไปในความว่างเปล่าในท้องฟ้า ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จ ต่อไปเราจะรอให้พวกเขาหามรดกและกลับมา ยุนนานเป็นคนแรกที่พูดกับเลกวง ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงฉันจะจัดให้ผู้เชี่ยวชาญรอการกลับมาของพวกเขาอืมบราเดอร์เลมีเหตุผลเราจะส่งคนจากทั้งสองฝ่ายเพื่อผลัดกันรอ ขณะที่ทั้งแปดนิกายแห่งเส้นทางแห่งธรรมและเผ่าพันธุ์มอนสเตอร์กำลังรออยู่ พวกเขาไม่รู้ว่าการประชุมครั้งต่อไปจะนานแค่ไหนและจะเป็นฉากแบบไหน ทุกอย่างจะเกินจินตนาการของพวกเขา ในความว่างเปล่าของพื้นที่ พี่เจ้าพี่หลี่พวกเราออกมาสำเร็จแล้ว หอวู่หยุนเฟยไม่สามารถระงับความตื่นเต้นของเขาได้และกล่าวอย่างมีความสุข ฮ่าฮ่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลกดอกไม้นับไม่ถ้วนในรอบหลายปี มันคุ้มค่าที่จะมีความสุขจริงๆ เจ้าแฮงก็หัวเราะดังลั่น คนเดียวที่ไม่ได้พูดอะไรเลยคือลี่เทียนชี่ที่ขมขื่นและพยาบาท แต่เมื่อดูจากท่าทางของเขาแล้วก็พบว่าเขามีความสุขมากเช่นกัน ต่อไปมันเป็นงานของฉัน ลี่เทียนชี่หายใจเข้าลึกๆและนั่งไขว่ห้าง เมื่อเห็นสิ่งนี้ ดับเบิลยู ยุนเฟและเจ้าแฮงก็ไม่รบกวนเขา ทั้งสองถอยห่างออกไปเล็กน้อยและจดจ่อกับการดูลี่เทียนชี่หมุนเวียนศิลปะการต่อสู้ของเขา ในไม่ช้าผมของลี่เทียนชี่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดดูเหมือนว่าเลือดได้ห่อหุ้มมันไว้ แสงจ้าส่องประกายผมและคิ้วของเขา รัศมีลึกลับแอวบวาบรอบตัวเขา อีกสองคนขมวดคิ้ว มันแปลกเกินไป เวลาผ่านไปอย่างช้าๆในความเงียบ หลังจากนั้นไม่นานลี่เทียนชี่ก็ขมวดคิ้วและถ่มน้ำลายออกมาเป็นเลือดก้อนใหญ่ ผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างรวดเร็วด้วยตาเปล่า ผมสีแดงและสีขาวของเขาดูแปลก นอกจากผมของเขาแล้วคิ้วของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างรวดเร็ว รอยย่นจางลงบนใบหน้าของเขาและพวกเขาก็เริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ ออร่าที่เน่าเสียรุนแรงออกมาจากร่างกายของเขา และความเร็วที่ผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ยังเพิ่มขึ้น หอวู่หยุนเฟยเห็นว่าสถานการณ์ไม่ถูกต้อง และเขาก็รีบยัดยาเติมชีวิตเข้าไปในปากของหลี่เทียนซี เจ้าแฮงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วหยิบผลไม้แปลกๆออกมา หลังจากกินยาเม็ดและผลไม้ความแก่ของลี่เทียนชี่ก็ช้าลง เรือที่บินได้ค่อยๆดูดซับปราณจิตวิญญาณที่หายากและพลังงานพิเศษในอากาศทำให้มันเป็นพลังที่ทุกคนสามารถใช้ได้ ลี่เทียนชี่หมุนเวียนการโจมตีของปีศาจและภายใต้ผลกระทบของสมบัติและเทคนิคการเพาะปลูกเขาค่อยๆหยุดอายุ ฉันทำผิดพลาดผมอนุมานตำแหน่งของจักรพรรดิได้โดยตรงกำหนักเกินไปและฉันเกือบตาย โชคดีที่ข้าจำได้ในเวลาต่อมาว่ามีคนชื่อกงซุนยี่อยู่ที่นั่น ฉันก็เหมือนกันเมื่อฉันอนุมานตำแหน่งของเขา เมื่อได้ยินคำพูดของเขาทั้งสองคนก็มีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเริ่มสร้างกำแพงโลก ในโลกมนุษย์สวรรค์เย่ฉางยิ้มจางๆ ดูเหมือนนะว่ามีคนที่น่าสนใจกำลังมา เขาสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนกำลังเข้าใกล้เขาเพราะพลังแห่งกรรม โดยไม่จำเป็นต้องคิดเขารู้ว่าบุคคลนั้นคือศิษย์ในอนาคตของเขา ท้ายที่สุดนอกจากสาวกเหล่านั้นที่ยังไม่ผ่าน มีเพียงบูยีเจิ้นเหรินเท่านั้นที่อยู่ข้างนอก และคราวนี้เขาสัมผัสได้ถึงสิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งตัว แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนี้ หลังจากนั้นไม่นาน World Barrier ก็สามารถตั้งขึ้นได้ในที่สุดก็สามารถดำเนินการได้ ในไม่ช้าเขาก็จัดการทุกอย่าง เมื่อได้ยินว่าเขากำลังจะจัดตั้ง World Barrier ทุกคนที่ได้รับคำสั่งก็รู้สึกตื่นเต้น ทุกคนออกเดินทางโดยไม่มีการปฏิเสธ ผู้นำเป็นสาวกสามคนของเย่ฉางโดยธรรมชาติ ลำแสงมากกว่าสิบลำพุ่งผ่านบริเวณทะเลอย่างรวดเร็วและเข้าสู่ขอบมหาสมุทรตะวันตก ผู้นำเป็นร่างธรรมดาที่บินได้มันคือเหอซิ่วซิง สัตว์ทะเลสองสามตัวในอาณาจักรใต้น้ำสัมผัสได้ถึงรัศมีอันทรงพลังและไม่หยุดมัน พวกเขาแค่สงสัยว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากจึงมุ่งหน้าไปทางตะวันตกของมหาสมุทรตะวันตก เกิดอะไรขึ้นที่นั่น หรือมีประโยชน์ ดังนั้นพวกเขาสองคนจึงตามฮีซิ่วซิงและคนอื่นๆอย่างเงียบๆและมุ่งหน้าไปทางตะวันตกสุดไกลของมหาสมุทรตะวันตก พวกเขาพร้อมที่จะสอดแนมพวกเขาและจะดียิ่งขึ้นหากพวกเขาสามารถหาผลประโยชน์บางอย่างได้ ไม่นานหลังจากนั้นฮีซิ่วซิงและคนอื่นๆก็มาถึงที่หมาย พวกเขาเห็นภูเขาที่มืดมิดที่ทอดยาวเป็นล้านไมล์และตรงเข้าไปในความว่างเปล่า บางครั้งสีอื่นๆก็จะปรากฏขึ้นบนภูเขาพวกเขาเป็นสมุนไพรทางจิตวิญญาณและวัตถุทางจิตวิญญาณที่สามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมพิเศษนี้เท่านั้น ไม่กี่ของพวกเขาบินสูงขึ้นและสูงขึ้น ในไม่ช้าพวกเขาก็แหวกเมฆและเห็นยอดภูเขาทางตะวันตกสุดของมหาสมุทรตะวันตก มันเป็นแพลตฟอร์มที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตซึ่งทอดยาวหลายแสนไมล์ แท่นนั้นเต็มไปด้วยหินสีดำแปลกตา ไม่มีคำใบ้ของชีวิตเกี่ยวกับมัน อีกด้านหนึ่งของแท่นเป็นด้านหลังของดินแดนด้านตะวันตกสุดของมหาสมุทรตะวันตกที่ซึ่งสามารถมองเห็นความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนอกโลก เย่ฉางมาที่นี่เมื่อนานมาแล้วเพื่อสำรวจ ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับสถานที่นี้ของ West Ocean เป็นอย่างดี เขาได้จัดตั้ง World Barrier และฐาน array ตำแหน่งที่เขาตั้งขึ้นทางทิศตะวันตกอยู่ที่นี่ เหอซิ่วซิงรู้ตำแหน่งเฉพาะและบินไปยังศูนย์กลางของยอดเขาต่อไป อยู่ที่นี่ เขาพูดพร้อมชี้ไปที่หินที่ยื่นออกมาเล็กน้อยตรงกลางภูเขา คนอื่นๆไม่ได้พูดอะไรและตื่นตัวอยู่เสมอ พวกเขาเฝ้าดูฮีซิ่วซิงอย่างเงียบๆนำ Disc Array ออกมาแล้วนำไปทิ้ง Disc Array มีรูปแบบ array ที่ลึกลับและทรงพลัง เป็นเวลาที่ตกลงกันไว้และไม่มีใครส่งข้อความถึงดาบบินเพื่อขอเวลาล่าช้าเย่ฉางไม่ได้ส่งข้อความเช่นกัน ดังนั้นฮีซิ่วซิงออกแรงบางอย่างและฐาน array ก็บินอยู่เหนือหิน จากนั้นฮีซิ่วซิง ไลโฮและ Hidden Edge คนอื่นๆต่างก็ให้เกียรติแขกรับเชิญต่างก็หยิบผนึกยันต์พวกเขาลงจอดในทุกทิศทางที่ฐาน array แสงสีเขียวส่องมาอย่างเจิดจ้าและแสงก็เต็มไปด้วยลวดลายลึกลับ อักขระยันต์และข้อจำกัดที่ไหลอยู่ภายใน ดูเหมือนระลอกคลื่นในน้ำ ขณะที่เหอซิวซิงและคนอื่นๆควบคุมผนึกยันต์ฐาน array ก็เริ่มใหญ่ขึ้นและในไม่ช้ามันก็สูงหลายร้อยฟุต ฐาน array ถูกกดลงอย่างช้าๆ มันช้าอย่างอุตสาหะ และดูเหมือนว่ามีการต่อต้านอยู่บ้าง แต่ทันทีที่มันตกลงบนหินก็มีเสียงดังขึ้น ด้านล่างขยายตัวอย่างรวดเร็วและมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันลึกเข้าไปในส่วนตะวันตกของมหาสมุทรตะวันตก มันทำให้เกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ซึ่งทำให้โลกมนุษย์สวรรค์สั่นสะเทือน ไม่นานหลังจากนั้นโลกมนุษย์สวรรค์ก็สั่นสะเทือนอีกสองสามครั้งก่อนที่มันจะหยุด ฮีซิ่วซิงและคนอื่นๆทุกคนเผยรอยยิ้มอันขมขื่น พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าการก่อตัวรากฐานของมหาสมุทรตะวันตกเพียงอย่างเดียวสามารถเขย่า Heavenly Mortal World ฮีซิ่วซิง บินขึ้นไปในอากาศหยิบขวานออกมาแล้วโบกมือ ดูเหมือนว่ากฎจะเปิดใช้งานและเขตต้องห้ามก็ปรากฏขึ้นรอบๆฐานรูป ด้วยวิธีนี้การรบกวนของปัจจัยอื่นๆบนรากฐานการก่อตัวสามารถขจัดออกไปได้มากที่สุด คนอื่นๆที่ติดตามเขาเห็นสิ่งนี้และมองเขาในมุมที่ต่างไปจากเดิม พี่เหอตามที่คาดหวังจากศิษย์ของจักรพรรดิการเคลื่อนไหวนี้สวยงามจริงๆ ฉันมองไม่เห็นคุณจริงๆ ไลโฮตรงไปตรงมามาก เขารู้สึกถึงพลังขององค์การเคลื่อนไหวของฮีซิ่วซิงและประทับใจมาก ในสายตาของเขาระดับการเพาะปลูกของฮีซิ่วซิงนั้นลึกลับมากและทำให้เขาชื่นชมเขา แม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิแต่เขาก็ไม่กล้าพูดว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเฮอซิวซิงอย่างแน่นอน มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่ออย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆ Hidden Edge Emperor นั้นช่างเหลือเชื่อเหลือเกิน คนอื่นๆสงบสติอารมณ์ของตนและคอยตอกย้ำยันและตราประทับทุกชนิดบนฐาน array กดลงไปทางฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรตะวันตก อย่างไรก็ตามยิ่งพวกมันลงไปมากเท่าไหร่แรงต้านทานของฐาน array ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแอร์และมันก็ยิ่งช้าลงเท่านั้น มันยังทำให้มันยากสำหรับผู้ฝึกตนที่อยู่แค่ในขอบเขตแห่งความทุกข์ยาก ในเวลานี้วัตถุคล้ายผ้าโปร่งบางสีทองสว่างจนเกือบเป็นสีเหลืองลอยอยู่ จำนวนและความซับซ้อนของข้อจำกัดของมันทำให้แม้แต่ผู้ฝึกตนสองสามคนที่อยู่ในขอบเขตพ้นภัยพิบัติยังรู้สึกเวียนหัวอย่างมาก วัตถุนั้นเป็นส่วนที่เหลือของ World Barrier of the Heavenly Mortal Realm อดีตอาณาจักรมนุษย์สวรรค์ประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่เมื่อ barrier กำลังจะปรากฏขึ้น โชคดีที่เสายักษ์แห่งโลกมนุษย์สวรรค์อยู่ที่นั่นเพื่อหยุดมัน อย่างไรก็ตามรูปแบบตัวอ่อนของ World Barrier ยังคงแตกเป็นเสี่ยง ตอนนี้เย่ฉางกำลังใช้วัสดุที่เหลือเพื่อตั้งค่า array ไลโฮโบกมือและส่วนที่เหลือของ World Barrier ก็บินอยู่เหนือฐานอาเร จากนั้นเขาและเหอซิ่วซิงก็ดึงตัวเองออกมาและหยิบเครื่องรางสองชิ้นที่พุ่งตรงไปยังส่วนที่เหลือของ World Barrier แสงสีเหลืองส่องบนนั้นและข้อจำกัดภายในแสงก็บิดเบี้ยวตลอดเวลา พวกเขาเริ่มเชื่อมต่อกับผนึกและข้อจำกัดภายใต้แสงของรากฐานของรูปแบบ นอกจากนี้ขอบของ World Barrier ยังคงค่อยๆขยายไปถึงยอดเสาฐานรากของรูปแบบ ในเมืองเล็กๆภายใต้การควบคุมของไมริแอดซอสเกตในเมืองซิงเจียน สถานที่แห่งนี้คึกคักไปด้วยกิจกรรมและเจริญรุ่งเรืองอย่างผิดปกติ ผู้ปลูกฝังหลายคนมาและไป ทันใดนั้นทุกคนรู้สึกตัวสั่น พวกเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะแปลกใจหรืองงงวยเมื่อแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นทีละน้อย เกิดอะไรขึ้น มีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่หรือไม่ เนื่องจากต้นเหตุของแรงสั่นสะเทือนไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกเขาจึงไม่รู้สึกถึงอันตรายใดๆ ดังนั้นหนึ่งในผู้ฝึกฝนเชอเทียนถามผู้คนรอบตัวเขาอย่างผ่อนคลายแม้ว่าเขาจะงงงวยเช่นกัน หวังไปหลี่สหายของเขามองไปรอบๆและกล่าวว่าไม่ควรเป็นเช่นนั้นหากเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จะมีเพียงแรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าสมบัติเกิดที่ไหนสักแห่ง ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ได้ยินเสียงตื่นตระหนกอยู่ใกล้ๆว่าท้องฟ้าท้องฟ้า แวงไบลี่และเชอเทียนเห็นว่าเขายังไม่ทันจบประโยคพระองค์ตรัสว่าท้องฟ้าชั่วขณะหนึ่งจึงได้แต่แหงนหน้ามอง เมื่อพวกเขาเห็นท้องฟ้าพวกเขาก็หยั่งรากลึกและตกตะลึง ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆทั้งหมดมีปฏิกิริยาเหมือนกันทุกประการ ทันใดนั้นท้องฟ้าสีฟ้าก็พร่ามัวปรากฏเป็นสีเหลืองซีด เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็พบว่าไม่ใช่ท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนแปลงแต่เป็นอีกชั้นหนึ่งของผ้ากอซสีเหลืองอ่อนที่ปกคลุมท้องฟ้าสีคราม ไม่ใช่แค่ท้องฟ้าเหนือเมืองซิงเจียนไกลสุดลูกหูลูกตามองเห็นร่องรอยของผ้ากอซสีเหลืองอยู่ไกลๆและยากที่จะมองเห็นแม้เพียงเล็กน้อยบนท้องฟ้า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มีคนตะโกนด้วยความตกใจ น่าเสียดายที่ไม่มีใครสามารถตอบได้ และทุกคนต่างตกตะลึงและสับสน เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่รู้ เป็นไปได้ไหมว่าผู้เชี่ยวชาญระดับนอกกลับมาอีกครั้ง พวกเขาเพิ่งจัดการกับ Hidden Eight Emperor พวกเขาจะมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ แล้วนี่คิดว่าเป็นอะไร พวกเขามักจะพูดถึงความหายนะครั้งใหญ่ของสวรรค์และโลกไม่ใช่หรือ นี่อาจเป็นการสำแดงของมันได้หรือไม่ ผู้ปลูกฝังเริ่มส่งเสียงดัง